สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ช่อง ไม่บอกช่องอะไร แต่ต้องคือช่องนี้แหละ ตอนนี้เราก็จะมาดูว่า นี่คือเพื่อนสนิท เป็นรุ่นพี่ รุ่นพี่โอ้ยรุ่นพี่ รุ่นพี่น่าเบื่อมาก บอกไว้ก่อนเลยหน้าชีวิตจริงไม่เหมือนแบบนี้ แต่ดูนั่นก่อน นั่นคือเปรตสัมภเวสีนะครับ ที่รออาหารคนมาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้เขาพยายามทำทุกอย่าง ทุกวิถีทาง เราจะทำให้มันสว่างมาก นี่มันก็มืดเกินไปแล้ว สว่าง นี่สว่างมาก ตอนนี้ครับเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรแปลกๆก็ไม่รู้อันนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันดีกว่า ตอนนี้เราก็จะมาให้ เราจะมาดูเปรตสัมภเวสีที่อดอาหารมากินนั่งกินก้อนหินแถวนี้นะครับ 3 คนเท่านั้น เอ้ยชูสิ3นะครับ เราจะชูประมาณ3คนนะครับ นี่ก็คุณนายสมศรีนะครับ ไม่ใช่แล้ว นี่อาจจะเห็นได้ชัดนะครับ เพราะตอนนี้เราก็จะมานี่กัน เราจะมาอีเปรตสัมภเวสี มี คนแรกคนโตอยู่ป.5 พี่ชื่อพี่พลอย คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเข้มๆที่เป็นนักกีฬานั่นไม่ใช่นักกีฬานะ ตั้งแล้ว อันนี้แล้วก็จะเป็น ที่น่าเกลียด
ตั้งอะไร ตั้งเป็น
ตอนนี้เขาก็ทำที่น่าเกลียด คนนั้นน่ะเขาชื่อดา คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินแบบท่วมเลยนะ ชื่อดา แล้วก็อีกคนนึงที่เสื้อขาวอ่ะ อ่ะฮะ
ไปเดินวิ่งเล่นเขาหล่นไปข้างล่างแตกทางเต้โทรศัพท์ไม่ใช้งานหรือเปล่า
คนกลางแล้วก็คน คนกลางแล้วก็คนนั้น นะครับ คนกลางนั่นนะคนกลางน่ะอันนั้นคนริมไม่ใช่นะ คนกลางตัวเนี้ยนั่นแหละครับเขาเป็นเปรตนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังพร้อมกับภาพนะครับ โอ้โห เป็ดสัมภเวสีวิ่งโห เขาจะไปหาอาหารที่ไหนนะครับเนาะใช่ไหม ตอนนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย